สวัสดีวัยรุ่นเมกากันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟมอร์แกนอีกเช่นเคยนะครับ เป็น EP แรกนะผม วันนี้พี่ก็จะพาไปทำ quest นะครับ การเริ่มต้น ในเมืองนี้นะครับ ก็ต้องมีใบขับขี่นะครับผม เดี๋ยวพี่จะพาเล่นแล้วกันนะครับผม พาเล่นนะครับผม นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำใบขับขี่กันก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปเล่นอย่างอื่นนะครับ ไปทำอาชีพนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องมีใบขับขี่นะครับ ไม่งั้นเราไม่มี มันก็ต้องมีใบขับขี่นั่นแหละนะ เริ่มต้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรา เบิกจักรยานไปเลย แต่ถ้าเราจะ ไปทำงานเลยก็ได้นะครับผม แต่พี่ก็อยากจะ ทำใบขับขี่ ทำนู่นทำนี่นะครับผม เพื่อให้มัน มันเรียบร้อยอ่ะ นะครับ ให้มันเรียบร้อยอ่ะครับผม พี่ก็เลยต้องทำ นะครับ เพราะเวลาเรา ทำงานแล้วมีเงินอย่างเงี้ย เราก็ค่อยไปซื้อรถนะครับผม แต่ไม่รู้ว่ามีรถไหมเซิร์ฟนี้นะ มีรถขายหรือเหมือนแฮงก้าเราหรือเปล่าครับไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นไปด้วยกันนะครับ โอเค น้องๆคนไหนที่เล่นเซิร์ฟนี้อยู่ก็ พิมพ์บอกพี่ได้นะครับ แนะนำพี่ได้นะว่าไปทำงานอะไรที่มันสนุกสนุกอะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะครับผม แนะนำพี่ได้นะครับผม โอเค กด N ไป สตาร์ท โอเค ไปเลย let's go โอ้โห ทำไมคนเล่นเยอะจังวะ ดูคนพูดมาก คนพูดกันเยอะมากเลยนะ คนในเซิร์ฟเนี่ย เด็กใหม่ส่วนมากก็เด็กใหม่เยอะเลยนะครับผม ตรงจุดเด็กใหม่เลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราปั่นจักรยานกันไปดีกว่า เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงแล้ว นี่ใกล้จะถึงแล้ว ไม่กี่ไมล์นะครับ จุดแดงๆนะครับผม เป็น สถานที่ทำใบขับขี่ โอเค เดี๋ยวเราปั่นไปเลยนะ ปั่นไปอย่างรวดเร็ว นี่ไง เข้าไปข้างในเลยนะครับผม โอ้ เป็นอะไรที่ แหวกแนวนะครับผม นั้นเป็นจุดเบิกจักรยานยนต์มั้ง นะ ถ้ารถข้างล่างมันคนเขาขับรถไปเยอะแล้ว เราก็สามารถเบิกได้ นี่เข้าไปข้างในก็จะเป็นตรง สอบทฤษฎีนะครับผม สอบข้อกานะครับผม ถ้าเป็นชีวิตจริงก็ สอบข้อเขียนข้อกานั่นแหละนะครับ ในกระดาษนะครับ นี่ไง สอบใบขับขี่แล้วผู้ขับขี่ สาธารณะต้องปฏิบัติอย่างไร หนึ่งก็ ไม่ก้าวร้าว ดูหมิ่นผู้โดยสาร พูดคุยเสียงดัง สูบกัญชา แก้เครียดเวลารถติด โอ้ อันนี้ก็ไม่เอานะ เราจะเอาอันแรกนะครับผม เวลาวิธีการเอาอันแรกก็กดตรงช่องมีข้อความเห็นไหม นะครับ น้องๆเห็นไหม ติ๊กเข้าไปเลยแล้วกดเลข1นะครับผมแล้วก็กดตอบ ข้อที่2นะครับเมื่อเข้าไป เมื่อข้างหน้ามีอุบัติเหตุเราควรทำอย่างไรนะครับผมเราก็1เร่งเครื่องขับช้าๆลงแล้วก็ขับ ไปเลยขับช้าลงนะครับผมตอบแบบช้าลงนะคะ อย่าไปเร่งเครื่องใส่เขานะเดี๋ยวก็โดนส้นตีนเขานี่พี่ก็ไม่เอานะ เมื่อรถฉุกเฉินกำลังเข้ามาข้างหลังเราควรทำยังไงนะครับผมขับรถแข่งกับรถฉุกเฉินเลยอันนี้ก็ ไม่เอานะผมหลีกนะครับผม โอเคตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็ทำข้อการเสร็จแล้วเราก็ ไป สอบ ภาคปฏิบัตินะครับผมมันก็จะมีตรงนี้เลย มีรถจอดให้เรา ขับนะครับผมเราก็ขึ้นรถเลยนะครับกดสตาร์ท ปกตินะครับผมแล้วก็ไปตาม จุดสีแดงเด้งมาให้เรานะครับผมเราก็ขี่ไปตาม ที่ ระบบเกมกำหนดนะฮะแล้วก็ไปเลยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะวนมาตรงเดิมนะครับผมก็ทำการเสร็จเรียบร้อยนะครับไปกับขี่วันนี้ นะครับผมเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวพี่จะพาไปทำงานอะไรก็ติดตามพี่ไว้นะครับผมติดตามพี่ไว้ นะฮะ เดี๋ยวพี่จะพาไปทำนะครับผมโอเคเรียบร้อยแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่ สอบใบขับขี่ผ่านแล้วนะครับมีอายุ15วันนะครับผมก็เราเล่น15วันเราก็ต้องมาทำอีกนะครับถ้าเราอยากขับรถนะฮะ เพราะใบขับอันนี้พี่ก็น่าจะมันก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ มีความรู้สาระยังไงก็ช่วยคอมเมนต์มาได้นะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้พี่ก็มาทำใบขับขี่ก่อนละกันนะวันหน้าเดี๋ยวพี่จะพาไปเล่นอาชีพนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บวัยรุ่นเมกากันทุกคนด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกระทืบไลค์นะครับบ๊ายบาย